ครับผมวันนี้ก็ตรงกับวันอังคารนะครับที่หนึ่งนะครับ กุมภาหกห้าครับผมนะครับ สำหรับมื้อนี้นะครับ วิทย์ภูเขียวมีควายครอบแม่ลูกนะครับเด้อมาเสนอให้พี่น้องบ้านเฮา ได้พิจารณาเบิ่งครับผมนะครับกล้วยราคาตามแสนกล้วยหลักหมื่นครับผมนะครับ อ่ะก่อนอื่นวิทย์ภูเขียวเสียเบิ่งเอกสารก่อนครับผมนะครับ ส่วนลูกชายเขานี่นะครับ เปิดพร้อมครอบแม่ลูกนะครับเด้อครอบแม่ลูกนะครับ เป็นลูกผู้ครับผม ลูกชายเขานี่เป็นลูกของเบิ่มพันล้านนะครับ วันผสมวันที่ยี่สิบนะครับหกสี่ นะครับกำหนดข้อวันที่ยี่สิบหกห้าครับผมนะครับ ส่วนรายละเอียดต่างๆก็สิอยู่ในเอกสารนี่แหละครับผมนะครับ นี่ครับผมนะครับ กล้วยมาจากทางใดนี่อำเภอภูเขียวตัวนี้ ลูกเบิ่มพันล้านจักเดือนแล้วฮะ
ได้ ฮอดมันได้เดือนฮอดมันวันที่สามเลยได้เดือนหนึงอะ
เดือนหนึ่ง
มันรับถึงเดือน
บ่ทันได้ฮอดเดือนเนาะ นะครับบ่ทันได้ฮอดเดือนนะครับเด้อสำหรับลูกชายครับผมนะครับ เขาเป็นกล้วยลำตัวดีอ้างดีครับผมสำหรับกล้วยตัวนี้นะครับ ตัวแม่เขานี่ ความสูงนะครับ วิทย์ภูเขียววัดเมื่อกี้นี่ได้ร้อย สามสิบสามครับผมนะครับ แต่ตีประกันต่ำๆร้อยสามเอ็ดนะครับสามเอ็ดสามสิบประมาณนี้ครับผมนะครับ เป็นกล้วยลำตัวดียาวครับผม บ่แม่น กล้วยบ่มีอ่างครับผมกล้วยลำตัวยาวนะครับ ข้อตันนะครับ ผู้ใดหากล้วยเกรด ตามแสนไปเลี้ยงนะครับ กล้วยสินค้าดีๆอย่างซี่ให้ลูกงามๆจังซี่นะครับ กล้วยราคานี่ผมว่าหายากแล้วครับผมนะครับ ตัวลูกเขานี่ก็เป็นตัวเกี้ยงปุยลุยครับผมนะครับ แม่ก็เป็นกล้วยอ่างนะครับ สำหรับผู้ซื้อไปเลี้ยงนะครับเด้อซื้อไปเลี้ยงเอาลูกเอาเต้านะครับ ท้องนาไปเฮ็ดเอาตัวดีๆงามๆนะครับ ให้ลูกตัวเมียขึ้นมานี่ก็จบเลยครับนี่ แม่ยังสินะครับ กล้วยลักษณะนี้ให้ลูกดีครับผมนะครับ เดี๋ยววิทย์ภูเขียวสีย่างไปไทยไก่เบิ่งกันนะลูกชายนี่มันเป็นจังได มันสม คำเว้าอีหลีตินะครับ เอา
มานี่มานี่มานี่
บังซ้ำมัน
เอาเอา กินน้ำเร็ว เอาเร็วเอา เอา
เดี๋ยวแม่เขาบังอยู่ครับผมนะครับ นี่คือลูกชายนะครับเด้อนะครับ ลูกชายบ่ทันได้ฮอดเดือนหรอกครับผมนะครับ เป็นตัวดีแข้งขาใหญ่ครับผมนะครับตัวอายุงามงามครับผม ตันจื้อลือเด้อนี่ลูกเบิ่มพันล้าน แข้งขาใหญ่นะครับประทัดหลังดีครับผม หลังตีเล็บเสียปลาหลังหมูนี่นะครับข้อ เป็นลั่นเป็นลั่นอยู่โอ้แต่สะอ่อนครับผมนะครับ ให้ลูกดีครับผมนะครับกล้วยแม่นี่ นะครับ แข้งขาใหญ่ แข้งขาใหญ่คอขาก็ใหญ่นะครับ เป็นลูกของเบิ่มพันล้าน นะครับ โอ้ ลำตัวยาวดีสำแหน่นะครับ ลูกชายครับผม อ่ะนะครับ มีตำหนิบ่ควายเฮา
บ่บ่มีตำหนิ
นมที่เต้าอยู่บ่
ครบจำนวน
ครบจำนวนหางหางดอกขาซอกบ่มี
รับประกันรับประกัน รับประกันรับประกัน
รับประกันตำหนิ นะครับ วิทย์ภูเขียวรับประกันตำหนิครับผมนะครับ อ่ะนะครับ วิทย์ภูเขียวนะครับสิใส่ราคาให้พี่น้องบ้านเฮาได้พิจารณาเบิ่งสำหรับควายให้ลูกดีๆอ้างดีๆจังซี่ครับผมนะครับ ราคาหลักหมื่นต่ำแสนครับผมนะครับ วิทย์ภูเขียวสิเปิดในราคา เก้าหมื่น บาทครับผมนะครับถ้าผู้ใดเห็นสินค้าเฮาแล้วอย่าซ่านะครับเด้อนะครับควายดีๆให้ลูกดีๆจังซี่นะครับน้ำนมพลังน้ำนมนี่บ่ต้องห่วงครับผมนะครับ ก็สามารถทักมาหาวิทย์ภูเขียวได้นะครับ ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สี่ เก้า เจ็ด สอง เจ็ด ห้า เก้า ห้า ครับผมนะครับ อ่ะสำหรับคลิปนี้นะครับ วิทย์ภูเขียวกับบ่มีหยังหลายครับผมนะครับฝากไว้เพียงแค่นี้ครับผมสวัสดีครับ โอ้เชิดดีเชิดดีนะครับ ลำตัวดีลำตัวยาวครับผม ตัวดีลำตัวยาวให้ลูกดีครับผมควายตัวนี้ ท้องนายคันได้ลูกตัวแม่ขึ้นมานี่บ้ย บ่ต้องห่วงนะครับนี่ ลำตัวดีลำตัวยาว